ชมรมเดินวิ่งเพื่อสุขภาพลำนารายณ์สนับสนุนโดยเทศบาลตำบลลำนารายณ์ขอเชิญผู้รักสุขภาพร่วมงานเดินวิ่งโต้ลมหนาวที่ลำนารายณ์ครั้งที่หนึ่งณเทศบาลตำบลลำนารายณ์อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีในวันอาทิตย์ที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระยะทาง fun run สาม กิโลเมตร ค่าสมัคร สี่ร้อย บาท ห้า กิโลเมตร ค่าสมัคร สี่ร้อย บาท มินิมาราธอน สิบ กิโลเมตร ค่าสมัคร ห้าร้อย บาท สมัคร วี ไอ พี หนึ่งพันห้าร้อย บาท รายได้มอบศูนย์แพทย์ชุมชนเทศบาลตำบลลำนารายณ์ผู้สมัครจะได้เสื้อ บิ๊บและองค์ท้าวเวสสุวรรณติดอันดับแต่ละรุ่นจะได้องค์พระนารายณ์สูง สิบสอง นิ้ว สมัครได้แล้ววันนี้ที่เพจเดินวิ่งโต้ลมหนาวที่ลำนารายณ์ร้าน My Music ลำนารายณ์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง เก้า ห้า ห้า สอง ห้า หนึ่ง เทศบาลตำบลลำนารายณ์โทร ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง ศูนย์ ห้า สอง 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 สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หก แปด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด อย่าลืมอย่าพลาดมาสมัครกันนะครับ
วิ่ง